ในเช้าวันที่อากาศสดใส ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีอารมณ์สวนทางกับอากาศโดยสิ้นเชิง เธอรู้สึกขี้เกียจเป็นอย่างมาก อยากนอนต่อบนเตียงอยู่อย่างนั้น ไม่อยากจะลุกไปไหน แต่แล้วไม่นานพ่อของเธอก็เดินขึ้นมาเคาะประตู แล้วบอกกับเธอว่า ให้รีบไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว เด็กหญิงพยุงตัวลุกขึ้นแล้วก็ทิ้งตัวเองลงไปนอนต่อ ก่อนจะพยายามลุกขึ้นใหม่ เธอบอกกับตัวเองว่า ก็อากาศมันดีซะขนาดนี้ ทำไมมนุษย์เราถึงต้องลุกไปทำงานหรือว่าไปเรียนหนังสือกันด้วยล่ะ พ่อของเธอมาเคาะประตูเรียกอีกครั้งเพราะเกรงว่าจะสาย ทันใดนั้นเธอก็ตัดสินใจ รวบรวมความกล้าทั้งหมด แล้วก็เดินไปบอกกับพ่อของเธอว่า พ่อคะวันนี้หนูขอลาหนึ่งวันได้ไหม พ่อหันไปมองลูกสาวจอมขี้เกียจแป๊บเดียวก็เข้าใจ จึงบอกกับลูกสาวไปว่า ก็ได้นะ แต่วันนี้ นิติบอกว่าการไฟฟ้าจะมาซ่อมหม้อไฟ ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปไฟจะดับ งั้นถ้าวันนี้ลูกไม่ไปโรงเรียนแล้วล่ะก็ ก็ไปทำงานกับพ่อแทนก็แล้วกัน เด็กหญิงได้ฟังก็ถึงกับอึ้งเธอไม่คิดว่าพ่อจะอนุญาตให้เธอขาดเรียนโดยไม่มีเหตุผลง่ายๆแบบนี้ แต่ผิดคาดกว่าเดิมก็ตรงที่ เธอกลับต้องไปบริษัทกับพ่อแทน เนื่องด้วยพ่อของเธอกำลังรีบ และเธอนั้นก็หาชุดไม่ทันแล้ว สุดท้ายจึงได้ตัดสินใจ ใส่ชุดนักเรียนที่พ่อเตรียมไว้ให้ และเดินตามพ่อขึ้นรถไปเหมือนกับทุกวัน พ่อเอากระเป๋าหนังสือของเธอไปด้วย โดยบอกกับเธอว่า เผื่อว่าอยู่ที่ทำงานของพ่อแล้วลูกจะเบื่อ ก็เอาหนังสือขึ้นมาอ่านด้วยก็แล้วกัน ทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้น พ่อพาเด็กหญิงไปที่ทำงานด้วยจริงๆหลังจากพาเด็กหญิงแนะนำตัวกับเพื่อนที่ทำงานเสร็จแล้ว พ่อก็ขอตัวเดินเข้าห้องประชุมไปในทันที เด็กหญิงผู้ซึ่งไม่มีอะไรจะทำ ก็ได้แต่นั่งมองพี่ๆเดินวุ่นทำงานกันไป จนกระทั่งได้มีพนักงานหนุ่มคนหนึ่ง ได้เดินอย่างเชื่องช้า มาที่เครื่องถ่ายเอกสารใกล้ๆกับเธอ ท่าทางของเขานั้น ขี้เกียจไม่แพ้เธอเลยเช่นกัน เด็กหญิงเอ่ยถามในทันที พี่คะ ดูพี่ง่วงมากเลยนะคะ พนักงานหนุ่มหัวเราะ เปล่าหรอก พี่แค่ขี้เกียจเฉยๆ เมื่อเช้านี้เนี่ย ก็แทบจะไม่อยากลุกจากเตียงเลย วันอากาศดีๆแบบนี้ ทำไมคนเราต้องมาทำงานกันด้วยนะ เด็กหญิงได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมาก เธอเจอคนที่คิดแบบเดียวกับเธอเข้าแล้ว เธอยิ้มกลุ้มกลิ่ม ก่อนที่จะพูดออกมาเสียงดังว่า คิดเหมือนกันเลยค่ะ หนูเห็นด้วยกับพี่ทุกอย่างเลย หนูน่ะขี้เกียจไปโรงเรียนมากเหมือนกัน แต่เพราะว่าเด็กหญิงพูดเสียงดังไปหน่อย พนักงานทุกคนจึงได้หยุดฟัง ก่อนที่จะหัวเราะออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ไม่นานนัก พนักงานหญิงคนหนึ่งก็เดินมาหา แล้วก็ยกมือขึ้น ทำท่าทางเหมือนกระซิบ แต่ก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงปกติว่า หนูจ๊ะ จริงๆแล้ว พวกเราทุกคนก็ขี้เกียจกันหมดนั่นแหละ เมื่อเธอพูดจบ พนักงานแถวนั้นที่ได้ยิน ก็หัวเราะกันอีกครั้ง เด็กหญิงเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างเธอกับพี่ๆพนักงานทุกคน เธอขี้เกียจ จึงได้หยุดเรียน แต่ทำไมพี่ๆทุกคน ที่ขี้เกียจเหมือนกัน แต่กลับไม่ยอมหยุดงานกัน ด้วยความสงสัย เธอจึงได้เลือกเอ่ยถามกับพี่พนักงานชายที่ดูฉลาดที่สุด พี่คะ ทำไมคนเราถึงขี้เกียจ แล้วทำยังไงเราถึงจะเลิกขี้เกียจได้หรอคะ พนักงานหนุ่มท่าทางภูมิฐาน รีบสลับหน้าจอเกม เป็นหน้าจอทำงาน แล้วก็ตอบเด็กหญิงกลับไปว่า โอ้ยน้อง เรื่องความขี้เกียจนั้น มันเป็นกรรมพันธุ์ ติดตัวมนุษย์เรามาตั้งแต่ยุคหินแล้วล่ะ แก้ไขไม่ได้หรอก พวกเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ขยัน สมองของเรามันจะสั่งให้เราขี้เกียจอยู่เสมอนั่นแหละ เด็กหญิงก็ทำหน้าสงสัย พนักงานหนุ่มจึงได้เอ่ยคำถาม สมมุติพี่ให้น้องเลือกสองสิ่ง ระหว่างปรบมือหนึ่งที กับวิ่งรอบออฟฟิศหนึ่งรอบ เพื่อแลกกับช็อกโกแลตก้อนหนึ่ง น้องก็คงจะเลือกปรบมือใช่ไหม เพราะว่ามันง่ายและสบายกว่าการวิ่งยังไงล่ะ นี่แหละคือหลักฐานที่บอกว่า สมองของเรานั้นชอบความสบาย เด็กหญิงไม่มีอะไรจะแย้ง เพราะเธอก็คิดแบบเดียวกันทั้งหมด อ้าว แล้วถ้าแบบนั้นเราจะเอาชนะความขี้เกียจได้ยังไงล่ะคะ พวกพี่ๆทำยังไง ถึงมาทำงานกันได้ แม้จะรู้สึกขี้เกียจก็ยังมา พนักงานหนุ่มก็ยิ้ม แล้วก็ตอบว่า มันก็มีหลายปัจจัยนะ วินัย ความรับผิดชอบ ความจำเป็นในการใช้เงิน หลายคนเลือกใช้เหตุผลในการจูงใจให้ตัวเองเอาชนะความขี้เกียจ แต่เจ้านายของพี่เคยบอกไว้ว่า เคล็ดลับในการเอาชนะความขี้เกียจที่ง่ายที่สุดนั้น ก็คือการหลอกสมอง เด็กหญิงรู้สึกตื่นเต้น กระเถิบเข้าไปนั่งใกล้ๆ แล้วก็ตั้งใจฟัง พนักงานหนุ่มจึงพูดว่า น้องลองสังเกตดูสิ อย่างเช่นเวลาน้องกินขนม กินไปเรื่อยๆ จนเหลือคำสุดท้ายแล้ว แล้วน้องก็รู้สึกอิ่มมากแล้วด้วย น้องจะหยุดกินไหม เด็กหญิงคิดตามแล้วก็พูดว่า ก็คงไม่หยุดหรอกค่ะ เหลือแค่คำเดียวแล้ว ก็กินให้มันหมดหมดไป พนักงานหนุ่มจึงพูดว่า ใช่ไหมล่ะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่า มนุษย์เรานั้นมักจะชอบทำสิ่งที่ทำอยู่ให้เสร็จเสมอ เพราะว่ามันขี้เกียจไม่อยากกลับมาทำซ้ำยังไงล่ะ ดังนั้น วิธีหลอกสมองง่ายๆก็คือ เราก็แค่อย่าคิดว่าทำ แต่ให้ลงมือสร้างความเกี่ยวข้อง กับสิ่งนั้นขึ้นมาก็สิ้นเรื่อง อย่างเช่น ถ้าพี่ขี้เกียจจะมาทำงาน พี่ก็จะไม่คิดถึงเรื่องของการมาทำงาน แต่ก็จะบอกตัวเองไปว่า แค่ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเฉยๆก็พอ เชื่อไหม พอแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันก็จะอยากมาทำงานของมันเองนั่นแหละ ถ้าน้องอยากวิ่งออกกำลังกาย แต่ขี้เกียจ ก็ลองแบบนี้ดูสิ อย่าคิดว่าจะต้องไปวิ่งออกกำลังกาย แค่ใส่ชุด แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบเฉยๆ ถ้าน้องทำแบบนั้นได้ เดี๋ยวสักพัก น้องก็จะอยากวิ่งขึ้นมาเองนั่นแหละ เพราะสมองของเรามันไม่ชอบทำอะไรให้ค้างคา แต่ชอบทำสิ่งต่างๆ ให้เสร็จเสร็จไป ในเมื่อเริ่มต้นแล้ว ไม่ว่าจะเล็กน้อยสักเพียงใด มันก็จะทำให้เราอยากทำสิ่งนั้น ต่อไปให้เสร็จ เด็กหญิงตาลุกวาวกับสิ่งที่ได้ยิน เธอไม่คิดเลยว่ามีวิธีง่ายๆแบบนี้ ในการทำให้เธอเลิกขี้เกียจอยู่ด้วย ไม่นานนัก พ่อก็เดินออกมาจากห้องประชุม แล้วก็พูดกับลูกสาวว่า เหมือนหลังเที่ยงเนี่ย พ่อก็คงจะต้องประชุมยาวเลยล่ะ ลูกเบื่อไหม นี่ก็ยังไม่สายเท่าไหร่นะ จะให้พ่อพาไปส่งที่โรงเรียนก่อนไหม หรือว่าจะนั่งรอพ่อจนถึงเย็น ลูกสาวตัดสินใจให้พ่อพาไปส่งที่โรงเรียนในทันที แล้วขณะเดินทางเธอก็คิดได้ ที่แท้สิ่งที่พ่อทำไปทั้งหมด ก็คือการหลอกสมองของเธอให้อยากไปโรงเรียนนั่นเอง เริ่มจากบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้ แต่ให้แต่งชุดนักเรียนให้พร้อม แล้วก็เอากระเป๋าหนังสือขึ้นรถมาให้พร้อม หลังจากนั้นก็เสนอทางเลือกซึ่งน่าเบื่อทุกทางให้ ด้วยวิธีนี้ไม่ว่ายังไง เธอก็จะต้องตอบตกลง จะไปโรงเรียนด้วยตัวของเธอเอง ถึงเธอจะเข้าใจทั้งหมดแล้ว แต่เด็กหญิงก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรออกไป เพราะว่าเธอรู้แล้วว่า ไม่ใช่เธอคนเดียวที่ขี้เกียจ ทุกคนก็ขี้เกียจเหมือนกันทั้งนั้น แม้พี่ๆพนักงานทุกคนจะขี้เกียจสักแค่ไหน แต่ยังไงพวกเขาก็ยังมาทำงาน ทุกคนล้วนมีหน้าที่ของตัวเอง และมันไม่ควรถูกทิ้งขว้าง เด็กหญิงลงจากรถ ยกมือไหว้พ่อที่มาส่งที่โรงเรียน ขอบคุณที่มาส่งหนูนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณพี่พนักงานที่สอนเทคนิคดีๆ ในการหลอกสมองให้กับหนูด้วยนะคะพ่อ พี่คนที่นั่งข้างๆพ่อ ที่ชอบแอบเล่นเกมนะคะ